พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
การหาดีเทอร์มิแนนต์ของเมทริกซ์โดยการกระจายโคแฟกเตอร์ หลักการก็คือนะคะ หลักการมีอยู่ว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นเมทริกซ์เนี่ยที่มีเมทริกซ์เป็นเมทริกซ์จัตุรัสอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อ n นะคะมากกว่าหรือเท่ากับสอง นักเรียนลองดูดีๆนะ หลักการก็คือว่าเลือกแถวหรือหลักของเมทริกซ์ที่ทำไมคะ ที่รู้ว่าแบบมีศูนย์อยู่เยอะๆ เพื่อง่ายต่อการคำนวณ อันนี้เป็นหลักเลยนะ อันดับแรกก็คือว่าการหา determinant ของเมทริกซ์โดยการกระจายโคแฟกเตอร์ซึ่งมันจะง่ายขึ้น ให้นักเรียนมองแถวหรือหลัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราย้ำกัน ให้นักเรียนมองแถวหรือหลักที่ทำไมนะคะ ที่มีศูนย์อยู่เยอะๆ โอเคค่ะ หลังจากนั้นน่ะ เพื่อให้มันง่ายต่อการคำนวณ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้านักเรียนบอกว่า อ๋อ นักเรียนมองดูโจทย์แล้วค่ะ นักเรียนเลือกแถวที่ I การหา det มันก็คือแบบว่า ผลรวมอะค่ะ ผลรวมในแถวนั้นๆ ก็คือ เอ ไอ หนึ่งบวก C เอ้ย พูดผิด เอ ไอ หนึ่งคูณกับ cofactor เนี่ย ไปเรื่อยๆ ก็คือการหาผลรวม อันนี้คือเขียนให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวเราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ตอนทำตัวอย่างนะคะ หรือ หรือครูเก๋เขียนให้ดูอีกหน้านึง มันจะเข้าใจหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น คือหมายความว่า คือเขียนแบบนี้ค่ะ นักเรียนอาจจะดูแบบว่ายังไม่เข้าใจ เราจะต้องดูเป็นตัวอย่างเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราเลือก I เลือกแถว เลือกหลักอะไรเงี้ยลูก มันก็คือการหาผลรวม ในแถวหรือหลักนั้นๆ โอเค ดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างจะเข้าใจกว่าหลักการข้างต้นเมื่อกี้นี้เนาะ ก็คือว่าให้เราหา determinant ของ A ตอนนี้เรากำลังอยู่ในหัวข้ออะไรนะคะ การหา determinant โดยการกระจาย cofactor ซึ่งมันจะง่ายขึ้น อ่าวิธีทำครูเก๋ก็ให้นักเรียนมอง เมื่อกี้หลักการบอกว่าอะไรนะคะ ให้เลือกแถวหรือหลัก แนะนำว่าแถวหรือหลักนั้นจะต้องมีศูนย์ปรากฏอยู่เยอะๆ เพื่อง่ายต่อการคำนวณ ครูเก๋ก็เลยบอกว่า งั้น ถ้าเราเลือกหลักที่หนึ่งล่ะ ถ้าเราเลือกหลักที่หนึ่งเหตุผลคืออะไรคะ ศูนย์เยอะอ่าขออนุญาตนะ เหตุผลคือศูนย์เยอะ เอามาแค่นี้ดีกว่า เออเจ้า อ่ะเรามาเริ่มกันใหม่ ถ้าเราเลือกหลักที่หนึ่งเพราะว่าศูนย์เยอะ มาค่ะ หลักที่หนึ่งใช่ไหมคะ เออเลือกแล้วนะ อ่ะ สิ่งที่นักเรียนจะได้คืออะไรบ้าง เรากำลังหาเดตใช่ไหมคะ มากดเขียนกันนะ เมื่อกี้เราบอกว่าคือซิกมาหรือผลรวมนะคะ อันดับแรกเราเขียนก่อนก็ได้ หลักที่หนึ่งคือ เอ หนึ่ง หนึ่ง cofactor หนึ่ง หนึ่ง A ต่อมาค่ะ คืออะไรนะคะ เอ สอง หนึ่ง เอ สอง หนึ่ง cofactor สอง หนึ่ง อ้าว ขอโทษใส่วงเล็บทำไม cofactor สอง หนึ่ง A ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นอะไรนะคะ เอ สาม หนึ่ง cofactor สาม หนึ่ง A โอเคนะ บรรทัดแรกผ่านนะ ต่อมาค่ะ เราลองมาดูเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกอันนี้ ก็เพราะว่าเรากำลังเลือกหลักที่หนึ่งอยู่ใช่ไหมคะมันดูดีนะ เรากำลังเลือกหลักที่หนึ่ง เพราะว่าเราคิดว่ามันมีศูนย์เยอะ โอเค เอ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย คือแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่ง นักเรียนมันเป็นใคร ศูนย์ โอเค ครูเก๋เขียนไว้ก่อนว่ามันคือ ศูนย์ นะ ต่อมาค่ะ นักเรียนลองดูตำแหน่งนี้ เอ สาม หนึ่ง คือแถวที่สาม หลักที่หนึ่งมันคือใคร ศูนย์ โอเคค่ะ ครูเก๋เขียนกะว่า ศูนย์ มันคือศูนย์ เห็นไหมคะ สิ่งที่เราต้องคิดก็คือแค่ตัวนี้ตัวเดียว เนี่ย ทั้งหมดเนี้ยเป็นศูนย์ ทั้งหมดเนี้ยก็คือเป็นศูนย์ เหลือแค่คิดแค่ตัวเดียวตัวนี้ มา บวกค่ะ เอ สอง หนึ่ง คือใครคะ เอ สอง หนึ่ง ที่นักเรียนมองดูแล้วก็ สี่ ถูกไหม อาจจะเร็วไป อาจจะเร็วไป ครูเก๋เขียนก่อนก็ได้ว่า ศูนย์ ศูนย์ คูณกับใครคะ ศูนย์ คูณกับ ซี หนึ่ง หนึ่ง เอ เอางี้ดีกว่า จะได้ดูน่ารักขึ้น อันนี้คือใครคะ อันนี้คือ สี่ สี่ ถูกปะ เอ สอง หนึ่ง คือแถวที่สองหลักที่หนึ่งคือ สี่ แล้วเราก็ต้องคูณกับอะไรนะคะ cofactor สอง หนึ่ง เอ อ่ะ บวกด้วย ศูนย์ ศูนย์ คูณกับใครคะ ศูนย์ คูณกับ cofactor สาม หนึ่ง เอ อ่ะ อย่างนี้จะง่ายขึ้น นักเรียนจะเห็นแล้วว่า อันนี้คือศูนย์ อ๋อ อันนี้คือศูนย์ใช่ไหมลูก ศูนย์ ไม่ต้องคิด คิดอันนี้ตัวเดียว อันนี้ตัวเดียว มาค่ะ กูเก๋เขียนเลยนะ สี่ cofactor คิดยังไง ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คือสองบวกหนึ่ง ต่อมาค่ะ ทำไมนะคะ แถวที่สอง หลักที่หนึ่ง เหลือตัวเลขคือใครนะคะ สองสามแปดศูนย์ สองสามแปดศูนย์ ปึ๊บปึ๊บ คูณลง เป็นสอง ลบคูณขึ้นเป็นเท่าไหร่ แปดสามยี่สิบสี่ สอง สอง สองลบกับทำไมนะคะ โอ้ ดูครูเก๋ดีเนี่ย ได้ศูนย์ลูก สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ คูณลงลบคูณขึ้นก็ได้เป็นเท่าไหร่ลูก ลบยี่สิบสี่ โอเค ครูเก๋หาแล้วนะ อันนี้เป็นลบยี่สิบสี่นะคะ ไวไปหรือเปล่า ไม่เนาะ เพราะเราแม่นใน minor cofactor มาแล้ว นักเรียนคะ อันนี้ฐานเป็นลบยกกำลังเลขคี่ก็ได้เป็นลบสี่อยู่ดี ลบสี่คูณกับลบยี่สิบสี่ ลบสี่คูณกับลบยี่สิบสี่ก็เป็นเท่าไหร่ ลบลบเป็นบวก ก็ตอบเท่าไหร่คะ เก้าสิบหก ก็ตอบเก้าสิบหก โอเคนะ ก็ตอบเก้าสิบหก ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่า ครูเก๋เลือกอันนี้บ้าง ก๊อปก๊อปก๊อป ก๊อปก๊อปก๊อปอ่ะ เมื่อกี้เราเลือกอะไรนะคะ หลักที่หนึ่ง ต่อมาถ้าครูเก๋เลือกแถวที่สามบ้าง เก๋บอกนะ ถ้าเลือกแถวที่สาม ถ้าเลือกแถวที่สามเป็นยังไง คืนนี้ อ่า โอเค ครูเก๋เลือกแถวที่สามค่ะ เราจะได้เดทว่าอะไรคะลูก ครูเก๋เขียนให้ดูใหม่นะคะ เดท A เท่ากับ A สามหนึ่ง C สามหนึ่ง A บวกกับ A สามสอง C สามสอง A แล้วก็บวกด้วย จะพอไหมอะ A สามสาม C สามสาม A โอเคนะคะ เรามาดูกันทำไมเราถึงเลือก ก็เพราะว่าอะไร มีศูนย์เยอะ ครั้งที่แล้วเมื่อกี้เราเลือกอะไรนะคะ ครั้งที่แล้วเมื่อกี้เราเลือกหลักที่หนึ่ง คราวนี้เรามาเลือกแถวที่สามบ้าง เขียนเลย เขียนเลยมา ตัวไหนอะที่เรารู้ว่าเป็นศูนย์ นี่ศูนย์ ศูนย์ อ่าจ้ะ คูณกับใครนะคะ C สามหนึ่ง A cofactor นั่นแหละ ต่อมา A สามสองมันเป็นใคร แปด แปดคูณกับอะไร แปดคูณกับ นี่หาแค่ตัวเดียวเท่านั้น บวกด้วยแถวที่สามหลักที่สามก็เป็นอะไร ศูนย์ โอเค ต่อมาค่ะ หาแค่อันนี้ แปด แปด แล้วยังไงต่อคะ cofactor ก็คือลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ก็คือสามบวกสอง ต่อมาค่ะ อ่ะ แถวที่สามหลักที่สองเหลือเลขอะไรนะคะ เหลือเลขอะไรนะคะ ศูนย์ ศูนย์อะไรลูก ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามสี่หกใช่ป่ะคะ ศูนย์สามสี่หกโอเคค่ะ คูณลงเป็นเท่าไหร่นะคะหก คูณขึ้นเป็นเท่าไหร่คะลบสิบสองถูกปะศูนย์ลบลบสิบสองแป๊บ ก็ได้ลบสิบสอง ต่อมาค่ะ อันนี้คืออะไรแปด ลบลบแปด ฐานเป็นลบยกกำลังเลขคี่ ลบคูณลบเป็นบวก สิบสองแปดค่ะสิบสองแปดเป็นเท่าไหร่นะคะเก้าสิบหกเห็นไหมคะว่านี่นะ เก้าสิบหกเหมือนกันเลยเลือกแถวที่สาม อันนี้ค่ะเก้าสิบหกเหมือนกันเลยแต่เลือกหลักที่หนึ่ง โอเคเนาะ ต่อมาค่ะเราไปดูที่มากกว่านั้นบ้างก็คือหา ดีเทอร์มิแนนต์ ของเมทริกซ์จัตุรัสที่มีขนาดสี่คูณสี่ โอเคค่ะ ขอเวลาแป๊บ โอเควาง เราจะเลือกแล้ว อ่ะ พอนักเรียนเห็นแบบนี้ปุ๊บนักเรียนก็แบบว่า เลือกอันไหนดีอ่ะจากโจทย์เลือกหลักที่มีเลขศูนย์มากที่สุดเพื่อง่ายต่อการคำนวณ งั้น เอิ่มขอเลือก นี่คิดว่าน่าจะมีเยอะสุดแล้วล่ะคือหลักที่สองแล้วกันหลักที่สองคืออะไรอ่ะเท่าที่เห็นอ่ะศูนย์ศูนย์ เยอะใช่ไหม โอเคค่ะเราเลือกแล้วนะหลักที่สองเป็นแบบนี้นะย้ำเผื่อใครไม่เข้าใจ ครูเก๋เลือก อันนี้ก็คือครูเก๋เลือกหลัก ที่สองนะคะ พอหลักที่สองเนี่ยเรากำลังจะหาเดต ครูเก๋ขอไม่ได้เขียนรายละเอียดแบบเมื่อกี้นี้แล้วนะเพราะเราน่าจะเข้าใจมาแล้วเนาะครูเก๋เขียนตรงนี้นะคะ เดต A มันคือการคูณกันแบบการหาซิกมาในแถวนั้นนั้นแต่ครูเก๋รวบรัดจับใจความเลยว่า ศูนย์บวกศูนย์บวกตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่เราจะหาเนาะก็คืออะไรนะคะ สองคูณกับโคแฟกเตอร์อะไรเอ่ย สาม สอง เอ ถูกปะ อือฮึ แล้วก็บวกด้วยใครคะ ศูนย์ค่ะคือหาอยู่ตัวเดียวเท่านั้น โอเคหาอยู่ตัวเดียวเท่านั้น เริ่มเลยลูกเริ่มเลย นักเรียนจะได้ว่าหาโคแฟกเตอร์ใช่ไหมคะสองคูณกับลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คือลบหนึ่งยกกำลังสามบวกสองมันติดไปปะน่าจะติดไปครูเก๋จะต้องไปเขียนแยกตรงไหนหรือเขียนทดตรงนี้ได้เลยทดตรงนี้ได้ปะตัดแถวตัดหลักอะค่ะ ขอดูภาพในใจก่อนนะสามสองคือแถวที่สามหลักที่สองเหลือโอ้หนึ่งศูนย์สองเห็นป่ะเห็นเหมือนครูเก๋ว่าหนึ่งศูนย์สองลบสองตึ้งหนึ่งสี่สามมาเก๋เขียนตรงไหนดีเขียนตรงนี้นะเมื่อกี้มีภาพภาพจำแล้วใช่ป่ะหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองกำลังคิดว่าเขียนเลยไหมอ่ะเขียนเลยแล้วกันหนึ่งศูนย์สองลบสองสองหนึ่งตัดแถวนั้นไปก็เหลืออะไรนะคะหนึ่งสี่สามโอเคค่ะอันนี้คือเขียนให้ดูว่าเหลืออันนี้นะคะหาสีก่อนทีละขั้นทีละขั้น <coughs> minor ใช่ไหมต่อมาต่อมาเป็นทับนี้ปึ๊บทีนี้เขียนเพิ่มมาค่ะเป็นหนึ่งลบสองหนึ่งคืออะไรนะคะศูนย์ ศูนย์ สอง สี่คูณลงลบคูณขึ้นอ่าจี้คูณลงนะคะจะลบคูณขึ้นละมาค่ะเข้าไปสองอันนี้คูณกับอะไรอ่ะก็เป็นลบลบหนึ่งโอเคลบหนึ่งคูณลงลบคูณขึ้นนักเรียนดูอุ้ยจ้ะอ่ะอันนี้ได้อะไรคะหกตัวอันนี้ได้เลยนะคะหกศูนย์อ่ะเขียนหกก่อนหกบวกศูนย์บวกหกบวกศูนย์บวกอันนี้คืออะไรอ่ะสี่เป็นลบเท่าไหร่นะคะลบสิบหก อ่า ลบคูณขึ้น อันนี้จะเป็นเท่าไหร่คะ สี่ สอง สอง สี่ อันนี้จะเป็นเท่าไหร่คะ สี่ แล้วก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์ เบียดไหม ดูดิ ไม่เรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรเนาะ ให้อภัยเนาะ นักเรียนจะได้ว่า หก หก ลบสิบหก แล้วก็ลบด้วยอะไรคะ แปด หก ลบสิบหก ลบแปด อันนี้เป็นลบสอง อันนี้ได้เป็นลบสิบแปด ลบคูณลบเป็นบวก ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบหก เช็ค เช็ค เช็คแป๊บหนึ่งนะ หก หก ลบสิบหก ก็เป็นเท่าไหร่ละคะ ลบสิบ ลบสิบกับลบแปดก็ลบสิบแปด โอเค ถูกต้อง อะค่ะ นี่คือการหา ดีเทอร์มิแนนต์ โดยการกระจายโคแฟกเตอร์นะคะ ซึ่งมันก็สะดวกและรวดเร็ว มีหลักสำคัญแค่ว่าเลือกแถวหรือหลักที่มีศูนย์เยอะๆค่ะ
เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเด็กๆ